สวัสดีค่ะเด็กๆ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาพบกันอีกแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาท่องคำคล้องจองกันค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมนะคะ1 2 3
ฝนตกพรำพรำแม่ดำกลางล่ม แกเดินก้มก้มอยู่ข้างกำแพงประเดี๋ยวแดดออก แกบอกพ่อแดง ฉันไม่มีแรงหุบร่มให้ที
เด็กๆคะดูสิคะบนโต๊ะของคุณครูทั้ง3ท่าน ว่ามีอะไรอยู่บนโต๊ะบ้างครูตุ่นครูหญิงมีอะไรบ้างคะ
ของเล่นค่ะ
ตุ๊กตาด้วยนะเด็ก
ๆแต่ไม่ทราบว่าของผู้หญิงหรือของคุณตุ่นฝั่งไหนมีมากกว่ากันค่ะเด็กๆคะ
เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลย
ค่ะคุณครูตุ่นมีของเล่นช่วยนับค่ะ1 2 3 4 5ค่ะเด็ก
ๆโอ้ยของคุณครูหญิงก็มี1 2 3อุ้ย
อุ๊ย
คุณครูลำไยคะของใครมากกว่ากันคะคุณครูมี3ค่ะ
ของครูตุ่นมี5ค่ะ
เดี๋ยวคิดก่อนนะ น่าจะเป็นของคุณครูตุ่นหรือเปล่าคะ
แสดงว่าคุณครูตุ่นมีของเล่นมากกว่า คุณครูหญิงฝั่งนี้คือ5ฝั่งนู้นคือ
3เพราะฉะนั้น5ต้องมากกว่า3นะคะ เวลาเด็กๆใส่เครื่องหมายนะคะ นี่เลยนะคะดูนะคะ นะคะ ดูค่ะ เขาจะต้องวิ่งไปใช่ไหมคะ วิ่งไปตื้อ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 แล้วก็วิ่งกลับมาที่บ้านของตัวเองเขาเรียกว่าเครื่องหมายมากกว่านะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเด็กๆอาจจะบอกว่าอ้าปากนะคะ นี่คืออ้าปากกว้างๆมากินจำนวนที่มากกว่าหันหลังหรือหันหลังไปให้จำนวนที่น้อยกว่า หรือสิ่งของที่มันมีน้อยกว่านั่นเองค่ะ
ทีนี้นะคะดูของเล่นของคุณครูค่ะ คุณครูหญิงมีของเล่น1 2 3 4ค่ะ คุณครูหญิงมี4ชิ้นค่ะ
คุณครูตูนค่ะ1ค่ะ2ค่ะมีแค่2ชิ้นเองค่ะ
คุณครูลำไยคะของใครมากกว่าของใครน้อยกว่าคะ
ของคุณครูหญิงมี4ชิ้น ของครูตุ่นมี2ชิ้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจำนวนสิ่งของที่มากที่สุดก็คือของคุณครูหญิงค่ะ ของครูตุ่นมี2เพราะฉะนั้น4มากกว่า2นะคะ
แสดงว่าถ้าคุณครูตุ่นพูดก็คือ2ชิ้นน้อยกว่า4ชิ้นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่เครื่องหมายกันดูนะคะ
ค่ะแทนคำว่าน้อยกว่าค่ะเด็กๆค่ะเป็นเครื่องหมายค่ะ
ดูนะคะ อย่างนี้นะคะ เราจะขยับไปนิดนึง เวลาเด็กๆใส่เครื่องหมายน้อยกว่า เห็นไหมคะ คุณครูบอกแล้วว่า มันจะต้องหันหลังมาให้จำนวนสิ่งของที่น้อยนะคะ มันก็จะเดินทางปื๊ดตึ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 ๊ดไปต่อเลย สิ่งของที่มันน้อย เขาจะหันหลังเข้ามาหาทันที แต่ส่วนไหนที่มันมากนะคะ มันก็จะอ้าปากกว้างๆมาทางนี้นะคะ เด็กๆไม่ยากเลยค่ะ เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านะคะ เด็กๆหัดทำที่บ้านนะคะต่อไปค่ะ คุณครูตุ่นและคุณครูหญิง วันนี้เราจะเอาอะไรมาโชว์เด็กๆคะ มีอะไรคะ
1 2 3
อ๋อ
โอ้
กระต่ายค่ะ เด็กๆค่ะของผู้หญิงกี่ตัวคะเด็ก
ของคุณครู1 2ค่ะ
ๆของครูตุ่นก็เช่นกัน1 2ค่ะ
เด็กๆคะลองดูตุ๊กตาของครูหญิงกับของครูตุ่นสิคะว่า มีจำนวนทำไมกันครูหญิงก็มี2ครูตุ่นก็มี2เอ๊ะมันทำไมนะ เท่ากันเก่งมากค่ะ ใส่เครื่องหมายเท่ากันใช่ไหมคะ ดูนะคะ นี่เขาเรียกว่าเครื่องหมายเท่ากันค่ะ ไหมคะ ถ้าเครื่องหมายเท่ากันเราจะขีดเส้นตรง2เส้นเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆคะตอนนี้นะคะ คุณครูหญิงมีตัวเลขคือ 17 อยู่ในมือ ส่วนคุณครูตุ่นมีตัวเลขคือ 16 ค่ะ อยากถามเด็กๆว่า ระหว่าง 16 กับ 17 นะคะ อะไรมากกว่าและอะไรน้อยกว่า วิธีการสังเกตนะคะ เด็กๆดูก่อนค่ะ ของคุณครู 17 ตัวเลขข้างหน้าของคุณครูคือเลขอะไรคะ เลข 1 ของคุณครูตุ่น 16 ตัวเลขข้างหน้าของ 6 คือเลข 1 นั่นแสดงว่าตัวเลขข้างหน้าเป็นเลข 1 เหมือนกัน เมื่อตัวเลขข้างหน้าเหมือนกัน ให้เด็กๆขยับมามองตัวเลขที่อยู่ข้างหลังค่ะ ของคุณครูหญิงเป็นเลข 7 ของคุณครูตุ่นเป็นเลข 6 เด็กๆลองคิดซิว่า ระหว่างเลข 7 กับเลข 6 เลขอะไรมากกว่าคะ ใช่แล้วค่ะ เลข 7 มากกว่าเลข 6 ดังนั้น 17 จึงมากกว่า 16 ค่ะ เอ๊ะ ครูลำไยคะเราจะใส่เครื่องหมายอะไรดีคะ
เดี๋ยวนะคะค่ะแสดงว่าเวลาที่เราอ่านเราต้องพูดว่า16น้อยกว่า17ค่ะเด็กๆคะ
ค่ะ ค่ะ แส
ค่ะ เด็กๆลองดูสิคะว่าน่าจะเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ย ว้าว
น้อยกว่าใช่ไหมคะ
ว้าว
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
เราก็ใส่เครื่องหมาย น้อยกว่านะคะ 16 น้อยกว่า
น้อยกว่าค่ะ
17 นะคะ
ค่ะเด็กๆคะคุณครูตุ่นมีตัวเลขค่ะ ของคุณครูตุ่น 42 ค่ะเด็กๆคะส่วนของคุณครูหญิงอะไรนะคะเด็กๆ ค่ะ 35 ค่ะ ตัวเลขไม่เหมือนกันเลยค่ะ 4 ตัวเลขแตกต่างกันหมดเลย เวลาที่เราสังเกตว่าเราจะใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า หรือตัวเลขมากตัวเลขน้อย เด็กๆดูตัวเลขในหลักสิบค่ะเด็กๆคะตัวเลขในหลักสิบของครูตุ่นคือเลขอะไรคะ ค่ะ 4 ค่ะ ของครูหญิงค่ะ 3 ค่ะเด็กๆ 4 ต้องมากกว่า 3 อยู่แล้วใช่ไหมคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะใส่เครื่องหมายอะไรกันคะเด็กๆ ค่ะ มากกว่าค่ะ เด็กๆคะ 42 มากกว่า 35 ค่ะเด็กๆ
เครื่องหมายที่เราจะใส่นะคะ เด็กๆดูค่ะ เด็กๆเวลาเด็กๆเขียนเครื่องหมายมากกว่านะคะ เด็กๆก็ให้พูดด้วยว่า 42 มากกว่า 35 จำนวนที่มากกว่า เครื่องหมายมันก็จะอ้าปากไปกินเหมือนกันนะคะ ส่วนจำนวนที่น้อยกว่า เครื่องหมายมันก็จะหันปากแหลมๆไปหาเลขที่มันน้อยกว่าค่ะ แต่เลขตัวไหนที่มันมากมันจะอ้าปากกว้างๆไปกินทันทีเลยค่ะ
อ๋อ คุณครูตุ่นทราบแล้วค่ะครูลำไยขา ถ้ามันมากกว่าวิ่งเลยค่ะเด็กๆค่ะวิ่งอ้าปากกว้างไปกิน
วิ่ง
แล้วก็รีบวิ่งกลับมาบ้านของเรานะคะ
กลับบ้านทัน
ค่ะ
เด็กๆคะดูสิคะว่าคุณครูหญิงกับคุณครูตุ่นมีเลขอะไรอยู่ในมือคะครูตุ่นเลขอะไรคะ
28 ค่ะ
คุณหญิงล่ะคะ
28 เหมือนกันค่ะ
28 เหมือนกัน สังเกตได้ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ เลข2ตัวนี้มันทำไมกันคะ เท่ากันนะคะ มันเหมือนกันหรือมันเท่ากันนั่นเองนะคะ เครื่องหมายที่เราจะใส่ก็คือ เครื่องหมาย เท่ากันค่ะ เห็นไหมคะ เลข2ตัวเหมือนกันนะคะ จำนวนมันก็จะเท่ากันค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคะวิธีการใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากันนะคะ ซึ่งยากไหมคะ ไม่ยากเลย วิธีการสังเกตอย่าลืมนะลูก ตัวไหนที่มันมากกว่า มันจะอ้าปากกว้าง วิ่งไปกินแล้วรีบกลับบ้าน เด็กๆอย่าลืมนะ ส่วนตัวที่น้อยกว่าต้องระวังไว้ดีๆ เพราะมันจะถูกกินก่อน ส่วนตัวเลขที่เหมือนกัน เราก็จะใส่เครื่องหมายเท่ากันค่ะลูก ขอให้เด็กๆสนุกกับการทำงานนะคะ เดี๋ยวพวกคุณครูจะมีใบงานให้เด็กๆได้ทดลองทำกัน เอาละค่ะ วันนี้พวกคุณครูทั้ง3ท่านไปก่อนนะลูก แล้วพบเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะลูก
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ